ขอให้พี่ผ่านศิลปะนิพนธ์นะคะ
กิมลัง กูสาหน้าด้านอยู่รอ ยี่สิบ
หลังช่วง
กิมลัง น้องคนเมื่อกี้ เนี่ยน้องคนอยู่มุมๆอ่ะเขาที่ให้เดินมาให้คนที่สองเมื่อกี้เขาให้กูคนเดียวนะ
ไล หลังช่วงโอเค
โอเค
แต่โอเป็นน้องลือนะ
ก็กูเป็นพี่มึงอ่ะ
หลังช่วง ไปเก็บเสื้อผ้านักน้องตีเดี๋ยวเจอกันนะ
อะไรใครเรียกฉันอีก ใครเรียกฉัน ให้อีกหรือเปล่าแม่อ้นเกทับไหมคะ ไม่หรอคะ กระเป๋าอยู่ไหนคะ กระเป๋าอยู่ข้างนอกเดี๋ยวหนูไปตามเอาข้างนอกนะคะ กิมลัง กิมลัง
แม่จ๋า กลับถึงบ้านเราแล้วนะแม่ รัฐคิดถึงแม่เหลือเกิน แม่กลับมาอยู่กับรัฐได้ไหมจ๊ะ แม่จ๋า มืดเอ่ยมืดฟ้า สุริยาหลับไหล แม่จะผูกเปลไขว้ กางมุ้ง เจ้านอน มืดเอ่ยมืดฟ้า แม่จะพัดดับร้อน แม่จะขับเล่นกลอน กล่อมเจ้านอนฝันเอ่ย จะคุ้มกายไม่ห่างไกล จะคุ้มใจไม่เปลี่ยนแปลงรักของแม่จะเฝ้าดูแลห่วงใย จะคล้องเจ้าด้วยบ่วงรักจะพิทักษ์ตลอดไป ให้เจ้าหลับสบายสัญญา มืดเอ่ยมืดฟ้า เจ้าอย่ากลัวสิ่งใด แม่จะปัดป้องภัย ให้เจ้านอนฝันเอ่ย รัก แม่ขอให้ลูกของแม่ ผ่านพ้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดไปให้ได้นะลูก รักรัก แม่รักหนูนะลูก
ผู้หญิงขายตัวนั้นใครว่าชั่วต่ำช้า พออย่าเล่นร้องได้แค่นี้
จำเนื้อไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ได้แต่น้ำ
ตั้งแต่เฮียตายไปเนี่ยฉันก็มาอยู่กับ มคทายกโนด
เป็นไงอยู่วัดแล้วเป็นไง
ดีเหมือนกัน
อุดมสมบูรณ์
เอาเอาสักหน่อย
เอาเอาสิ ไอ้ไอ้ที่
ฮะ
ว่าชีอะไร อะไรแม่ชีอะไร
อ๋อนี่ มาเช้าอะสิ ชีมาปรึกษาฉัน
เอาแล้วเป็นไง
ก็บอกพระขึ้นหา
เอาแล้วเองบอกว่าไงเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยบอกก็ไปบอกเดี๋ยวถ้าคืนนี้พระขึ้นหาอีกเอาปากกาขีดหัวไว้เลย
เอาสิแล้วแม่ชีทำงาน
ทำ
ทำเอาแล้วว่าไง
ตอนเช้าแม่ชีรีบขึ้นไปที่หอฉันเลย
ทำไมล่ะ
จะไปดูว่าพระองค์ไหน
อ๋อ แล้วเป็นไงอ่ะ
เป็นลม
ทำไมเอ้า
กับที่นั่งกันนะทุกโคงเลยคนละขีด
โอ้โหถึงขนาดนั้น
ชี้ ไม่ได้เรื่องนี้ต้องไปถึงเจ้าวาด
เอา
ไปฟ้องเจ้าวาด
เป็นไงล่ะ
เป็นลมรอบสอง
ทำไม
เจ้าวาดมีสามขีด
โอ้โหเจ้าวันนี่หนักกว่าใครเลยเนี่ย เดาเดี๋ยวศาสนาจะเสื่อมเสียนี่เป็นการละเล่นนะฮะ
ใช่ อ่า
การละเล่นกันอ่าไอ
เมื่อกี้ผู้กำกับเขาบอกว่าให้อย่าเล่นหยาบมาก
ให้รีบเล่นใช่ไหมอ่าอ่าได้ได้ได้
อ่า
อ่าที่ยังไม่ได้ซื้ออ่าเทพเจ้าแห่งความเย็นนะฮะไอแท่งละสองบาทนะฮะ
อะ อะไรเทพเจ้าแห่งความเย็นอะไร
ไอที่ปั่นปั่นน่ะ แท่งละสองบาทข้างนอกนะครับถ้าใครไม่ซื้อขอให้เดินทางกลับโดยไม่สวัสดิภาพนะฮะ
อ๋อ
แวะซื้อด้วยนะฮะตอนนี้เมื่อกี้จะทิ้งอยู่แล้วตอนนี้บอกให้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวคนจะออกไปซื้ออีกนะฮะ
อ๋อ ผมไปซื้อมาแล้วเมื่อกี้นี้ก่อนจะเข้ามาเนี่ย
แล้วเป็นไง
ก็เขาบอกมีไม้ฟรีอะไรไอ้หัวแดงๆอ่ะไม้แดง
เอา เห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
กินฟรี สักพักมีเด็กเดินมา บอกน้าเนี่ยหนูได้ไม้ฟรีอันนึง หัวแดงมาเลย
เอ้าแล้วพ่อค้าว่าไง
พ่อค้าบอกไอ้หนู ลุงยังไม่ได้ใส่ไม้แดงมาเลย เอ็งมีได้ยังไงเนี่ย บอกไม้มันทิ่มเหงือกเลือด
หัวเราะแล้วได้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 มุกนี้ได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 ้เก็บไว้เล่นรอบหน้า
แกมาทำอะไรเนี่ยลุง
กับกวาดวัดเอาเอง
เอาก็กวาดสิ
กวาดเถอะกวาดเถอะ
เอาปะโถ
อ่าใครมีจิตศรัทธาทำบุญกับมคทายกไหมฮะคนละยี่สิบบาทฮะ เออเนี่ยอากาศก็ร้อนคนก็ไม่ค่อยมาทำบุญเนาะมีแต่คนแก่ๆสาวๆก็ไม่ค่อยมาทำบุญกันหรอก
ท่านมัคคทายกอยู่ไหนนะ อ้าวลุงคะลุง
เอ้าว่าไงหนู
ขอโทษนะคะ พอดีหนูมีเรื่องอยากจะถามลุงหน่อยนะคะ
เอ้ามีอะไรก็ว่ามาลูก
คือพอดีหนูมาตามหาท่านมัคคทายกนะคะ ลุงพอจะทราบไหมคะว่าท่านอยู่ที่ไหน
อ๋อลุงเนี่ยแหละลุงเนี่ยแหละมคทายก
ดีเลยค่ะ พอดีหนูมีเรื่องอยากถามเรื่องการสร้างพระประธานที่วัดหน่อยนะคะลุง
อ๋ออืม
หนูจะไปติดต่อใครได้บ้างนะคะ
เอางี้ การสร้างพระประธานเนี่ยก็ต้องติดต่อกับเจ้าวาดแต่ทีนี้ว่า หลวงพ่อท่านไม่อยู่ไง
อ๋อค่ะ
ท่านติดกิจนิมนต์เอาละเดี๋ยวลุงจะบอกให้นะเอาละอีหนูชื่ออะไรแล้วลูก
ชื่อรัชนีค่ะ
เบอร์ทุ่งเบอร์โทรเบอร์ทุ่งเบอร์โทรมีไหม ฮะ
ไม่มีค่ะลุง
ไม่มีนะเอาไม่มีก็ไม่เอา
ถ้าไงฝากลุงช่วยเป็นธุระจัดการให้หน่อยนะคะ
ได้ได้ได้เอาละและแขกเหรื่อที่จะมาร่วมงานเราอีหนู
อ๋อ ไม่มีหรอกค่ะลุง คือ หนูจะสร้างพระประธานคนเดียวนะคะ
อืมทำไมถึงสร้างคนเดียวล่ะลูก
คือหนูจะ สร้างเพื่อเป็นบุญกุศลให้กับแม่อะค่ะ คือแม่หนูท่านเพิ่งเสียไป ยังไงฝากลุงช่วยจัดการด้วยนะคะ
เอาละไม่มีปัญหาแหมวัยเป็นวัยรุ่นด้วยนะเนี่ยแหมมีจิตใจทำบุญสร้างพระประธานเอาละเดี๋ยวเราจะสร้างพระพุทธรูปร่วมกับงานทอดกฐิน วันออกพรรษาเลยเนาะ
ได้ ได้ค่ะ
เอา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 ดีดีลูก
ยังไงหนูลากลับก่อนนะคะลุง
เอาโชคดีโชคดีหนูเอ้ย เดี๋ยวเจอกัน
ฝากด้วยนะคะ
เจอกันมางานลูกเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน เออ ดีดีมีคนใจบุญอย่างนี้เยอะๆ
อันนี้คือตัด
ได้เวลาเครื่องลงแล้วเมื่อไหร่จะถึงสักทีวะณรงค์
อ้าวเฮ้ยคันชิต
เฮ้ยณรงค์ นายเป็นไงบ้าง
สบายดีแล้วแกล่ะเป็นไงบ้างอยู่เมืองไทย
ฉันก็สบายดี
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนคันชิต แกได้ข่าวรัชนีบ้างไหม
รัฐน่ะเหรอฉันก็พอได้ยินมาบ้าง
รัฐเป็นไงบ้างคันชิต
ใจเย็นก่อนสิวะ รัฐน่ะสบายดีแต่ว่าวันชวีคาเฟ่อะถูกปิดตัวลงแล้ว ส่วนณชวีอะณชวีท่านสิ้นแล้วนะ
ฮะ น้าชวีเสียแล้ว โธ่น้าวันชวี แกคงไปสบายแล้ว เออแต่เดี๋ยวก่อน ได้เฮียโสพลนั่นมันยังตามรังควานรัฐอยู่หรือเปล่า
แกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกไอ้โสพลน่ะมันได้รับผลกรรมที่มันก่อไว้เรียบร้อยแล้ว มันเป็นกรรมโรคตาย
เนี่ยแหละนะเวรกรรมไม่ต้องรอชาติหน้า เออ แล้วแกรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้รัฐอยู่ที่ไหน
รู้
รัฐอยู่ที่ไหนคันชิต
รัชนีอยู่ที่วัด
จริงเหรอรัชนีน่าอยู่ที่วัด
ใช่
เฮ้ยคันชิต งั้นฉันว่าเรารีบไปที่วัดกันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> มาถึงเมืองไทยยังไม่ทันจะหายเหนื่อย รีบไปอีกแล้วไปแล้วจะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้รอฉันด้วยณรงค์
แป๊บเดียวเนาะ ถึงวันทอดกฐินแล้วเนี่ยเพิ่งออกเมื่อกี้เนี่ยออกอีกแล้วถึงวันทอดกฐินแล้ว
สร้างสร้างพระกันไวจริงๆเลย
ดู เออเนี่ยแหละเขาเรียกละคร นะนี่จับฉลากได้มาเนี่ยอิจฉาไหมล่ะตุ๊กตาตัวใหญ่ด้วย ดูขบวนข้างหลังก่อนไอ้ขบวนกฐินเรียบร้อยยัง ข้างหลังเอ้ยวู้
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเว้ย
ฮะ
เฮ้ยอยู่นี่เว้ยอุ้ยเรื่องแล้ว
ผู้หญิงค่ะอ๋อย นี่แม่งานนะ
เอาเตรียมขบวนเรียบร้อยยัง
ป้อง เรียบร้อยดีอ่ะก็รอเหลือแต่ดนตรีมาโอ๊ยพระอาทิตย์ดวงนี้แรงมากเลยอ่ะ
ท่าน่ากระทืบจังเลย
สองทีนี้เห็นหัวสิวเลยอ่ะ
นี่ถ้าไม่ใช่มรรคทายกโดนกระทืบแล้วเนี่ยเราอะ
แหม
เอาเอาเอา
ได้ได้แป๊บหนึ่ง
ขบวนพร้อมนะดูดูดูเด็กขบวนพร้อมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูส่งจุดหมายไปชนอีกิมล้างมันจวนเดี๋ยวพร้อมให้สัญญาณแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอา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  ไอ้ที่ขาดไม่ได้คือเงินพระต้องใช้เงินนะ
อ่ะอ่ะอ่ะพร้อมยังไอ้ลันจวนกิมล้างเร็วแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พระ พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้ว
เอาละเดี๋ยวฉันจะโห่นะพวก
เออโหมา
พวกท่านผู้ชมรับนะถ้าไม่รับขอให้สอบไม่ผ่าน เอานะเอานะเอาโห โห โห โห
อาจีสมัครลีค่ะ เงินเงินเงินทำบุญทำ
ถึงไหนแล้วอ่ะ ถึงไหนแล้วพี่ ยังมาไม่ถึง
เงินทำบุญเงินทำบุญ เงินทำบุญค่ะแม่ เงินทำบุญค่ะแม่
ล็อกล็อกล็อกโอ้โหลันจวน หมุนเกรงใจเจ้าอาวาสบ้าง อ้าวอ้าวอ้าว เอาเอาเอาขึ้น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  ไอ้เร็วเร็วขึ้นไปไหว้พระไปไหว้พระ
แบงค์มาเนี่ยแบงค์มาเนี่ยไป
เป็นไหมนี่ไหว้พระไหว้จะถอดรองเท้าด้วย
นั่งลงนั่งลงเร็ว
เออถอดรองเท้า
โอ้โห